ชาวกรกฎในช่วงเดือนธันวาคมเดือนสุดท้ายของปีหกแปดนะคะทิ้งท้ายไว้ว่าดาวไม่ค่อยดีนะคะรวมอยู่ในภพอริหลายดวงนะในช่วงมกราคมดาวเหล่านี้จะค่อยๆทยอยย้ายออกสำหรับชาวกรกฎก็จะกลายเป็นสามเรื่องที่ดีขึ้นนะไปอัปเดตกันได้ในช่วงครึ่งแรกมกราคมนะคะดาวย้ายหลายดวงสำหรับชาวกรกฎนะไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์การเงินนะคะดาวพระเกตดาวพุธนะแล้วก็ดาวอังคารย้ายในช่วงวันที่สิบห้ามกราคมเรียกว่าจะเป็นตัวแทนทั้งเรื่องเงินเรื่องงานนะคะเรื่องบุตรหลานบริวารการเริ่มต้นนะรวมทั้งเรื่องเพื่อนสังคมนะและดาวกระตุ้นด้วยทำให้ชีวิตของชาวกรกฎก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเดิมนะคะสำหรับข้อแรกนะหากเราพูดเรื่องราวที่จะดีขึ้นนะในช่วงมกราคมก็คือเรื่องการเงินโคจรย้ายวันที่สิบสี่มกราคมนะคะดาวอาทิตย์ที่ผ่านมาไปอยู่ในภพเรือนอริร่วมกับการงานด้วยทำให้กรกฎนะคะก็จะมีเรื่องอุปสรรคเชิงงานต่างๆบางทีมันเป็นเรื่องราวรอบตัวนะไม่ว่าจะวันหยุดเยอะนะคะหลายสิ่งไม่ค่อยประสานร่วมมือร่วมใจทำให้การหาเงินก็จะดูพร่องไปในช่วงท้ายๆธันวาคมนะคะสำหรับในช่วงมกราคมก็เริ่มดีขึ้นนะเพราะดาวอาทิตย์จะโคจรอยู่ฝั่งตรงข้ามตัวตนนะคะก็คือดาวอาทิตย์อยู่ในภพเรือนปัตตนิดังนั้นก็จะเป็นความเปลี่ยนแปลงเชิงการเงินของชาวกรกฎนี่คือสัญญาณของการทำเงินผ่าน connection ที่เกิดขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นเงินทองไหลเข้านะคะจากเรื่องเครือข่ายเพื่อนฝูงคู่ค้าที่สั่งสมมานานเป็นเดือนที่ชาวกรกฎจะเริ่มได้ข่าวดีเรื่องเงินนะไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารติดต่อที่ผ่านมาติดวันหยุดนะคะรอคอยเรื่องราวต่างๆระยะนี้จะเกิดความราบรื่นมากขึ้นนอกจากนี้นะคะไปอยู่ในภพเรือนคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาหุ้นส่วนทางธุรกิจทำให้มันเป็นความคืบหน้านะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเซ็นสัญญานะคะได้รับการสนับสนุนจากคู่ครองนะหรือแม้แต่การก่อเกิดผู้อุปถัมภ์เชิงการค้าที่หวนกลับมาสู่ชาวกรกฎนะเพราะดาวอาทิตย์ก็ส่งแสงสว่างมาสู่ตัวตนนะคะ ที่ผ่านมาสำหรับชาวกรกฎนะคะเรียกว่าตัวช่วยก็ไม่ค่อยมีนะเพราะว่าดาวเขาไปรวมตัวอยู่ในภพอริเดือนนี้ก็เริ่มดีขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการแบ่งเบาภาระนะคะมีเพื่อนมีสังคมเกื้อหนุนเชิงการเงินนะไม่ว่าจะเป็นงานต่างๆที่เป็นเชิงได้เงินก็ได้หรือบางครั้งก็คือการช่วยเหลือเกื้อกูลต่างตอบแทนนะในช่วงมกราคมจะมีกลับเข้ามานะคะเกี่ยวข้องกับคนมียศศักดิ์ตำแหน่งนะเนื่องด้วยดาวอาทิตย์ก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือสิ่งที่เป็นหลักเป็นฐานนะบางท่านจะได้ติดต่อคนดังนะคะคนมีชื่อเสียงมาเกื้อหนุนการค้าหรือระยะนี้ก็มีเหตุให้การงานไปสัมพันธ์กับหน่วยงานองค์กรที่น่าเชื่อถือมากขึ้นมีความคึกคักมากขึ้นนะกับเรื่องการติดต่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินเรื่องงานนะคะหรือแม้แต่การเกี่ยวข้องกับการเซ็นสัญญานะเรื่องราวที่รอคอยการติดต่อที่รอคำตอบก็จะมีกลับเข้ามาสำหรับชาวกรกฎอย่างไรก็ตามนะคะยังคงเหลือดาวศุกร์กับดาวอังคารนะคะที่จะย้ายตามมานะโดยดาวอังคารเนี่ยย้ายวันที่สิบห้านะคะดังนั้นครึ่งเดือนแรกชาวกรกฎนะยังคงมีสภาวะ ดาวศุกร์มหาจักรอยู่ในภพอรินะคะเรียกว่าเป็นความยิ่งใหญ่ความเหนื่อยยากที่ชาวกรกฎต้องลงไปแก้ไขเชิงการงานกว่าจะได้มาต้องลงไม้ลงมือทำเองนะคะเงินในเดือนนี้อาจไม่ใช่การนั่งสั่งการหรือว่าทำงานแบบใช้คนอื่นนะช่วงนี้เป็นเหตุให้ชาวกรกฎลงไปหยิบจับทำเองก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะอุปสรรคต่างๆที่มีเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องบริวารเรื่องข้อผิดพลาดต่างๆก็ทำให้ชาวกรกฎมีประสบการณ์มากขึ้นนะแล้วก็จะเป็นแหล่งสร้างเงินสร้างทองเรียกว่าที่ผ่านมาเหนื่อยยังไม่ได้เงินนะแต่หลังวันที่สิบสี่ไปนะคะความเหนื่อยความยากความลำบากจะย้อนกลับมาเป็นรายรับผลประโยชน์กับชาวกรกฎ สำหรับในข้อต่อมานะคะเรื่องราวของมุมมองชีวิตเปลี่ยนแปลงไปนะเนื่องจากดาวพฤหัสถอยหลังกลับเข้าสู่ภพเรือนวินาศนะคะและมีกำลังที่อ่อนแอด้วยนะชาวกรกฎก็เข้าสู่ความหมายของความเป็นวินาศนะคะก็คือเรื่องราวความสงบนะคะความสันโดษนะหรือแม้งานการต่างๆก็มีแนวโน้มมีความละเอียดถี่ถ้วนปราณีตและต้องใช้ความอดทนสูงขึ้นนะเนื่องจากในภพเรือนนี้ก็คือการทุ่มเทเวลานะคะสมาธิเรื่องของการใส่ใจบางอย่างที่ต้องใช้เวลานั่นเองในช่วงนี้นะคะดาวพระเกตก็เข้าสู่ภพเรือนสุภะด้วยเรียกว่าเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ชาวกรกฎมีการเก็บเนื้อเก็บตัวนะโดยมีเป้าหมายเพื่อความสำเร็จบางอย่างนะเช่นบางท่านเรียนรู้สิ่งใหม่เพื่อที่จะเปิดตัวกิจการนะคะหรือกำลังจะสั่งสมบุญกุศลหรือบางท่านกำลังฝึกฝนบางอย่างด้วยกันเก็บตัวทดสอบอ่านหนังสือจะสอบจะแข่งขันต่างๆนะคะเรียกว่าเป็นช่วงที่ความสันโดษวิเวกการอยู่เงียบๆเนี่ยเป็นประโยชน์สำหรับชาวกรกฎบางท่านนะคะอยากไปทำบุญที่ไกลนะคะเช่นอยากจะเดินทางเพื่อไปสักการะไปขอพรนะหรือเดินทางต่างประเทศเพื่อไปเกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะเป็นเชิงความเชื่อบางท่านเริ่มสนใจวิชาความรู้ที่ลึกลับซับซ้อนนะคะการที่ดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นการบ่งบอกถึงวิถีชีวิตของชาวกรกฎนะที่จะเริ่มย้อนกลับเข้ามาหาเรื่องจิตวิญญาณของตนเองนะคะทำตามความรู้สึกความชอบของตนเองมากกว่าเรื่องของสังคมชีวิตจึงเหมือนมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยเฉพาะแนวคิดชีวิตประจำวันของชาวกรกฎอย่างไรก็ตามนะคะดาวพระเกตอยู่ในภพสุภะก็ทำให้ชาวกรกฎ มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะโชคลาภบางอย่างไม่มีสาเหตุไม่มีเหตุผลนะมีมาเองนะคะนอกจากนี้เรื่องราวของการตัดสินใจสัญชาตญาณของชาวกรกฎนะจะใช้ได้ดีในระยะนี้ด้วยนะคะชาวกรกฎนะคะจะมีเรื่องราวของความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะไม่ว่าจะเป็นการทำงานเชิงเดี่ยวนะคะการเกี่ยวข้องกับเรื่องราวช่องทางหากินแบบเฉพาะตัวนะหรือบางท่านเริ่มศึกษาค้นคว้าเรื่องราวที่เป็นเชิงลงลึกมากขึ้นนะเช่นทำงานอะไรอยู่ก็อยากจะทำให้มันลึกซึ้งนะคะหรือว่า ใช้เวลาโฟกัสกับเรื่องราวงานวิจัยงานที่ทดลองทำซ้ำไปซ้ำมาซึ่งในท้ายสุดจะทำให้เกิดความเชี่ยวชาญและผลประโยชน์กับชาวกรกฎนั่นเองสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเป็นเรื่องราวของดาวเสาร์ที่โคจรเดินหน้าในภพเรือนมรณะกับราหูนะถือว่าเป็นเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงเกี่ยวข้องกับชาวกรกฎนะคะ ชีวิตในช่วงนี้นะคะ หากเรามองถึงเรื่องมรณะมันก็คือสุขภาพได้ความเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องทางไกลแต่โดยความหมายของเขาเนี่ยก็คือจุดเปลี่ยนต่างๆได้ ชาวกรกฎนะคะ หากมีปัญหาสุขภาพนะคะ โรคภัยเรื้อรังนะ ในช่วงนี้ก็มีแนวโน้มจะได้พบการรักษาใหม่ๆในรูปแบบแปลกๆได้ บางทีก็เป็นการปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะคะ การพบแพทย์ทางเลือกนะ หรือแม้แต่การได้ยาดีเข้ามาสู่ชีวิตของชาวกรกฎทำให้บรรเทาทุเลาเกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพได้ ดาวเสาร์และราหูเล็งภพเรือนการเงินนะคะ ดังนั้นจะมีโชคจากเงินประกันนะคะ เงินดอกเบี้ยหรือบางทีเงินจากเรื่องราวมรดก หรือหนี้สินบางอย่างที่ค้างคามานานช่วงนี้จะมีจุดที่เรามีเหตุต้องไปจัดการนะคะ หรือบางท่านได้เงินจากการต่ออายุต่อสัญญา เงินครบรอบครบกำหนดนะคะ หรือว่ามันถึงวงรอบบางอย่างที่ทำให้ชาวกรกฎได้รับผลประโยชน์รายได้ ดาวราหูมีความเสถียรมั่นคงในภพเรือนมรณะนะคะ สัมพันธ์กับชีวิตของชาวกรกฎ ช่วงนี้ก็คือความเปลี่ยนแปลงปรับตัวนะที่มีมารอบด้าน ชีวิตของชาวกรกฎมักจะมีเหตุบางอย่างเนี่ยเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้นะ บางอย่างไปต่อไม่ได้ก็พิจารณาจบลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงรอบตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นการจบลงเริ่มใหม่นะคะ ก็มีปะปนอยู่เสมอ เพราะว่าดาวราหูอยู่อีกหลายเดือนนะ นอกจากนี้กระตุ้นเรื่องราวรายจ่ายของชาวกรกฎนะคะ ที่มักมากับเรื่องราวข้าวของเสียหายนะคะ ได้ข้าวของใหม่มาทดแทนนะ หรือแม้แต่เรื่องของการมีรายจ่ายเพื่อการเปลี่ยนแปลงในช่วงนี้ บางท่านซื้อข้าวของชิ้นใหญ่นะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงในบ้านในครัวเรือนนะ หรือแม้แต่การหาความสะดวกสบายเพิ่มเติมให้กับคนในครอบครัว ชาวกรกฎนะคะ ดวงดาวจะดีขึ้นหลายส่วนนะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังมกราคมเนื่องจากดาวอังคารและดาวศุกร์นะคะ ก็จะออกจากภพอริด้วย ทำให้ลาภผลจะดีขึ้นด้วยนะคะ การงานการลงทุนนะ หรือแม้แต่เรื่องบุตรหลานบริวารก็จะมาเกื้อหนุนกับชาวกรกฎมากขึ้นในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะคะสำหรับโชคลาภของชาวกรกฎในช่วงมกราคมนะคะ ครึ่งเดือนแรกนะ มักมาจากเรื่องการทุ่มเทนะคะ หลายอย่างจะได้มาจากการลงมือทำนะ ไปลุยเรื่องราวต่างๆทำให้ได้ผลตอบแทนที่คุ้มค่านะคะ เรียกว่ามันจะเป็นช่วงที่ดาวศุกร์ยังคงเป็นมหาจักรในภพอรินะ หลายอย่างยังคงต้องเหน็ดเหนื่อยด้วยตัวเองถึงจะได้มาซึ่งลาภผลในช่วงครึ่งเดือนหลัง ดาวศุกร์ถึงจะโคจรมาเล็งลัคนา ดังนั้นเรื่องลาภลอยนะคะ เรื่องการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชค เรื่องของอะไรที่ได้มาโดยง่ายก็จะไปเริ่มต้นกันอยู่ในช่วงครึ่งหลังมกราคมนะ ชาวกรกฎมีลักษณะชีวิตในเชิงลาภผลที่เรียกว่าช้าแต่ชัวร์นะคะ ใครงานการเงียบเหงานะคะ หรือทำอะไรยังไม่ค่อยก้าวหน้าเนื่องจากดาวอังคารยังอยู่ในภพอรินะคะ ก็จะเริ่มพลิกฟื้นขึ้นในช่วงหลังวันที่ สิบห้า มกราคม ด้วยกำลังของดาวอังคารที่เป็นมหาอุด จะมากระตุ้นเรื่องราวภารกิจหน้าที่ของชาวกรกฎนะคะ ให้มีมากมีเยอะเป็นพิเศษนะ โดยเฉพาะช่วงมกราคมเป็นต้นไปให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวกรกฎนะคะ หลายเรื่องก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลักษณะดวงดาวที่เป็นดาวโคจรรายเดือน โชคดีได้หยิบจับรับเงินก้อนทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ